ป่ะเดี๋ยวเราเดินเข้าไปในตลาดกันเลยนะ
เอาส้มตำ ได้ไหม
เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกันก่อนนะ อาหารที่แบบ ซื้อกินได้เลยก็มีหลายอย่างนะอุ๊ยร้านนี้หมดแล้วเหรอ
ถามใครยัง
เค้ก ไอขนมที่มันเป็นก้อนกลมๆที่มันเป็นเหมือนเค้กหมดแล้วเหรอ
ก็มีไส้
ใช่ใช่
เป็นขีดปะ
ใช่
อันนี้ไม่ได้ทำจ้า
อ๋อ
หยุดมา2-3 อาทิตย์แล้ว
ค่ะ เปิดใหม่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
นี่ร้านน่ารักทุกทีเรามาไม่มีร้านนี้อุ้ยนอนเอาซื้อเค้ก
มีชาไทยเป็นพรีเมียมนะคะ
ค่ะ
เป็นสี่สัญชาติแล้วก็มีมัทฉะลาเต้ แล้วก็มีกาแฟ เป็นกาแฟดริปร้อนเย็นนะคะ อันนี้เป็นเมนูของที่ร้านเครื่องดื่มนะคะ
มัทฉะมีเป็นเพียวไหมคะ
มีค่ะมีเพียวมัทฉะ
เอาเพียวมัทฉะค่ะไม่ใส่อะไรเลยค่ะ
ค่ะ เพียวมัทฉะหนึ่ง
อุ้ยอันนี้น่ากินอ่ะ ซื้อเป็นของฝากได้นะดูดินี่สวยไหมอุ้ยอันนี้ของจริงเหรอคะ
ค่อยกลับแล้ว
ของจริงค่ะ
วันนี้อากาศเย็นมาก
จะทุกตัวจะเป็น4ชิ้น100บาท1ชิ้น35 2ชิ้น60 4ชิ้น100ยกเว้นสตรอเบอรี่สดนะคะเป็นสตรอเบอรี่เกาหลี
ค่ะ
จะชิ้นละ55บาทค่ะทุกอย่างสามารถค้าหน้ารวมกันได้หมดเลยอันนี้1กล่องใส่ได้4ชิ้น
ค่ะ
ค่ะ มี4 ชิ้น 6ชิ้น
เอาเป็นอะไรดีอะ เราจะถือไปไหมเดี๋ยวค่อยกลับมาซื้อกันนะเราไปกินข้าวก่อนค่ะเดี๋ยวเอาเป็นมัทฉะก่อนไง
ได้ ทั้ง
นี่ได้มาแล้วเพียวมัทฉะ ชิมได้นะ นี่ขนมต้มร้านนี้อร่อยนะ เดี๋ยวเรากินข้าวเสร็จเดี๋ยวเราจะกลับมา ขนมต้มอร่อย เป็นพวกขนมไทยนะคะเป็นแบบ ตรงนี้จริงๆมันคือบ้านคนด้วยก็เลยเขาเหมือนทำขนมทำของที่บ้านแล้วออกมาขาย จริงๆทางที่ขายหน้าบ้านอ่ะมันก็คือหน้าบ้านเขานั่นแหละ ตรงที่ขายก็คือหน้าบ้านเขา นี่นะร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดที่เราจะกินอ่ะคือข้ามสะพานอันนี้ไปก่อน ข้ามไปก่อนนะ ถ้ามาจากฝั่งสมุทรปราการนะ สะพานจะสูงนิดนึงนะเดี๋ยวขอข้ามสะพานก่อน การจราจรติดขัด นี่ก็เป็นแบบบ้านคนอ้ายลมแรง เฮ้ย นะเนี่ยก็เป็นคลองเป็นบ้านอุ้ย อันนี้ตั้งใจจะมากิน ก๋วยเตี๋ยวเป็ดเลยนะ ร้านนี้ ร้านนี้นะ <chuckles> อ่านป้ายดีๆนะ ต้องข้ามสะพานมาก่อน
ใส่เป็นสองชุด
เดี๋ยวหาโต๊ะก่อน
นี่น่าจะได้
ที่นั่งแบบริมน้ำเลยนะ ได้ไหม ได้มั้ง เดี๋ยวรอเขามาเก็บโต๊ะก่อน ผักตบแน่นมากดู นั่งกินแบบบรรยากาศริมคลองนะ โต๊ะอยู่ติดคลองเลย ชาวบ้านฝั่งตรงข้ามก็เป็น วัด นี่คือเส้นเล็ก เป็ดพิเศษ และเป็นเป็ดมีเนื้อ แต่ว่าเราไม่เอาเครื่องในนะ เราไม่ได้ใส่เครื่องในมา อุ้ยวันนี้ขนม เอ๊ะ ปกติ หมดเหรอ ขนมเปี๊ยะหมดแล้วเหรอคะ
หมดแล้วจ้ะ ที่สุกหน้าเลย
อ๋อ นี่ปกติเราจะมาซื้อร้านนี้นะ แต่ว่าวันนี้หมดแล้ว วันนี้คนเยอะเหรอคะ
คนเยอะคนเหมาเยอะ
อ๋อ
คนเหมาเยอะ
ค่ะ
จ้ะ
ว้า
ยังไงมีเบอร์โทรหนูโทรมาก็ได้
ค่ะ
ท่านเจ้าเช้าโทรมาบอก
ค่ะ นี่ร้านนี้ ร้านเขาขายไข่เป็ดนะ แล้วก็มันจะมีขนมเปี๊ยะ อร่อยนะ เดี๋ยวพาเดินเข้าไปข้างใน ตรงนี้มันก็จะสุดทางแล้วนะ
ไม่นะ3-4 เดือนหลัง
ไม่ใช่เราไม่ได้มาที่นี่กี่เดือนแล้ว
อ๋อ
เราบอกแค่ว่าร้านกาแฟเยอะขึ้น อันนี้ก็สุดแล้ว สุดทางแล้ว อันนี้เขาบอกว่ามันเป็น สุดแล้วนะ เป็นทางไปห้องน้ำได้ทางนี้ แต่ว่าเมื่อกี้ถ้าเรากินข้าวที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเมื่อกี้นะคะ เขาให้เราเข้าได้ กล้าสาร น่ารักนะ เอง ขนมหลายๆร้านที่ปกติเรามาซื้อเริ่มหมดแล้วนะ ตอนนี้บ่ายโมงครึ่ง แต่วันนี้เหมือนคนเยอะ เพราะว่าตรงที่จอดนี่ของกินของเล่นเหมือนกับตอนเด็กๆนะ ร้านนี้เหลืออะไรบ้าง เนี่ย อันเนี้ยจะเป็นร้านที่เราปกติเราซื้อประจำ เค้กส้ม แต่ว่าเราไม่ได้ซื้อเยอะขนาดนั้นนะ เดี๋ยวซื้อแล้วเรากินเลย เพราะว่าตู้เย็นบ้านเราเต็ม เอาเค้กส้มค่ะ อ่ะ คือเรากินเลยเราไม่เอาไปแช่หรอก อันนี้ปกติมัน35 3กล่อง100นะ นี่เขามีให้ชิมนะ เดี๋ยวเราต้องเดินขึ้นบันไดอีกรอบนึง อ่ะ เดี๋ยวขอใช้สมาธิในการเดินขึ้นบันไดก่อน
โอ้โห อร่อยสู้ไอ้นั่นได้ไหม
ระวังหัวด้วยนะตอนลงอันเนี้ย มันมีสองฝั่งนะ มันแค่ข้ามคลองไปเฉยๆ เดี๋ยวเราต้องซื้อขนม
แปะราคาเลย
วัดหัวว่าว ข้ามไปนะ วัดหัวว่าวก่อน แต่ว่าติ่งมันไปอีกขั้น
ขนมต้ม ตอนแรกว่าจะซื้อ กินข้าวอิ่ม
มะนาวจ้ามะนาว
เพราะว่าจะซื้อกระด้งอันใหม่ไปสักอันตอนเด็กมีเปล่า อันนี้ผ่านนะตอนเด็กเรา เดี๋ยวเราไปซื้อ เค้ก เรียกว่า ชื่อว่า ชิฟฟ่อน เรากลับมาซื้อแล้ว นี่นะสะพานที่เราเห็นอันเมื่อกี้ นี่คือเขาโอ้โหเห็นไหมสูงปะ สูงแล้วก็ชัน แล้วก็แบบ
ชมวิวนะ
จุดชมวิว ใครบอกเนี่ย เราอุ้ยน้องทุกคน <laughs> เดี๋ยวค่อยๆขึ้นไป อุ้ย จริงเหรอ ชมวิวก็ได้ วิวอะไรก่อน เดินระวังนะเดี๋ยวขอมันภาพมันอาจจะเบี้ยวๆหน่อยนะทุกคน ใช้สมาธิในการเดินมากอะ แป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะน็อตมันมิน อุ้ยมันชันมากเลยอ่ะ เป็นสะพานไม้ทุกคนขึ้นไปทำไม
ไม่เป็นไรถือว่า
ทางขึ้นมันชันมากเลยนะ เย่ถึงแล้วดีใจแล้ว ร้อนตอนขึ้นว่าหวาดเสียวแล้วนะดูตอนลง
ก็ค่อยลงไป
ขอใช้สมาธิแป๊บนึงนะ
ขั้นมันโยกเยก
ไม่สะพานมันไม่เท่ากันด้วยนะสังเกตทุกคนเห็นปะมันไม่เท่ากัน เรา ไอ้ มันโยก ใส่กางเกงนะทุกคนใส่กางเกงมา เฮ้ย น้ำมืดเลย
นี่เดี๋ยวนั่งรอตรงนี้ที่เขาเล่นกีตาร์
ถ้าใครเจออะไรถูกใจนะเราแนะนำให้รีบซื้อไว้เลยนะเมื่อกี้เราเห็นละมุดแต่ว่ามากลับมาก็คือหมดแล้ว อันนี้ก็ข้ามไปร้านข้าวนะ
พูดยากนะ
ใช่
เจอแล้ว
ตามแถวอะ
ดิบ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 เฮ้ย เราไม่อยู่วันศุกร์เนาะเราต้องให้มันสุกเลย พรุ่งนี้สุกไหมหรือว่ายัง
อ๋อพรุ่งนี้ก็คือ
ของก็เริ่มหมดแล้วนะ เดี๋ยวเราพาไปซื้อเฉาก๊วยเจ้าอร่อย สำหรับเราคืออร่อยนะคือมาทุกครั้งอ่ะก็คือ ต้องซื้อแต่ว่าวันนี้เราจะไม่ซื้อเป็นกระปุกไปเดี๋ยวซื้อเป็นแก้วไป นี่ออกมาจากตรงนี้นะแล้วก็ข้ามถนนมา นี่
ทานเลยใส่แข็งนี้นะคะ
ใส่เลยทานเลยค่ะ
ใส่นมไหมคะ
เนี่ยเขามีถุงไม่ใส่ค่ะเป็นถุงอย่างนี้ปกติเราซื้ออย่างนี้ไป แต่ว่าวันนี้เดี๋ยวเราเอาเป็นแก้วไปอีก
ของแดดจะมีพี่หมดแค่โบราณนะดูก่อนแห้งๆเลย
กันได้ปะ
30ครับผม
นี่ อร่อยนะอันเนี้ย
เฉาก๊วยต้มเองกวนเองจากใบแท้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ353กระปุก100มีเนื้อหั่นเชื่อมน้ำตาล
เอาโอเคเดี๋ยว เราซื้อของกินข้าวอิ่มแล้วซื้อของ แล้วก็เฉาก๊วย เดี๋ยวเราจะไปวัดสมาน ใครที่ชอบไปไหว้พระวัดสมาน แต่ว่าเราชอบของกินที่นั่นนะ ผลไม้ของกินมันถูกอะ ทุกครั้งไปจะไปซื้อมะม่วง อ่ะเดี๋ยวขึ้นรถก่อนเดี๋ยว ไปที่วัดสมานเลยนะ นี่นะทุกคน แยมส้มร้านนี้ เค้กส้มดูแยมเขาดิ อร่อยมากนะ หวานไม่มากด้วยอ่ะ ดู มาทุกครั้งอะซื้อทุกครั้งเลย ใครมาแนะนำให้ลองซื้อไปชิมนะ แต่ว่าเขามีตัวอย่างให้ชิมหน้าร้านนะ แต่วันนี้เราซื้อมาแค่กล่องเดียว เพราะว่าจะกินให้หมดเลย เราทุกคนถึงวัดเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวต้องไปซื้อของก่อนมะม่วง มาถึงบ่าย 3แล้วนะเนี่ย เดี๋ยวค่อยพาไปตรงที่มี พระพิฆเนศแล้วก็ พญานาคริมแม่น้ำนะ ตอนนี้น่าจะแดดร้อนมาก เดี๋ยวไปลองดู หมดแล้วเหรอ นี่หรอ ขนมตาลยังมีอยู่ไหมคะ นี่ เหลืออันเดียว น่าจะหมดเพราะว่าวันนี้คนเยอะเนาะ แต่ปกติเราเคยมาบ่ายมันก็ไม่ได้หมด เดี๋ยวมีอีกอย่างที่อยากกินก็คือ ปากหม้อ เราเดินด้านข้างในนะ ข้างนอกมันจะมีรถที่มันสวนออกมาด้วย แล้วก็รถเข้าออก เพราะว่าลานจอดรถมันมีหลายที่นะ บ่ายแล้วอ่ะ ของ ไม่ค่อยมีแล้ว มีมะยมดองด้วย อะไร ข้าวเหนียวปิ้ง โอ้มะยมอันนี้สวยกว่าของน้องนั่นอีกอ่ะ เนี่ยดูดิ สวยมาก สวยปิ๊งเลย ซื้ออีกละ เอาไปตำ เอาไปใส่ไว้ในรถก่อนเนาะนี่รถอยู่นี่ใส่ไว้ในรถก่อนก็ได้ เนี่ย เข้ามาสังเกตว่ามันจะเป็นโดมสูงๆอะตรงนี้มันจะเย็นที่เหลือมันจะเป็นที่ จอดรถ กลางแจ้งอะกลางแดดอะ ตรงนี้ก็เป็นที่ขายพวกต้นไม้นะมีต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยขาย ที่นี่ปลูกมะม่วงเยอะนะก็เลยแบบมีมะม่วงขายเยอะ อุ้ยมันไม่มีผักล้วนแล้วอะ อันนี้ไม่มีผักล้วนแล้วเหรอคะ
จ้าเหลือแค่นี้แล้ว
เหลือแค่นี้เหรอเอาเนี้ย2กล่องค่ะ น้องจ่ายตังค์นี่ตังค์อยู่นี่ตังค์อยู่นี่ ร้านนี้อร่อยนะ
60นะครับพี่
จ้า
ไอ้สีส้มๆคืออะไรคะ
อะสีส้มๆดอกไม้ ขอบคุณนะครับ
นี่ ไปเดี๋ยวพาไปนี่ พระพิฆเนศ อ่ะไปเดี๋ยวไปดูข้างในกัน อันนี้เป็นทางที่เดินตรงมาก็คือเป็นทางเข้าได้เลยนะ อันนี้เป็นเจ้าแม่กวนอิม ตรงนี้ก็จะเป็นเทพจีน เรา ไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่นะ อันนี้น่าจะเป็น กวนอูหรือเปล่า เป็นเทพจีนนะแล้วก็มีพระ คนเยอะอยู่นะ เดี๋ยวพาไปไหว้พระก่อน
เข้าใจปะ
แสบตาแสบตานะมีควันธูปเยอะ อันนี้ต้องเข้าคิว ตรงนี้นะแล้วก็ กระซิบหนูก็คือกระซิบก็คือไม่แน่ใจว่าอะไรนะปิดหูซ้ายกระซิบหูขวาอะไรสักอย่างนี้เพราะว่าเราไม่เคยไหว้เหมือนกันมีหนูอยู่สองที่นะ มีอยู่สองที่ นี่ตรงนี้จะเป็นลานพญานาค อันนี้เขาไปไหว้ น่าจะมีอะไรอยู่ข้างบนสักอย่างหนึ่งอะ
ตรงนั้นอะ ไปกันสิพ่อกับแม่
โดยหลวงพ่อพระองค์หลวงพ่อพี่น้องทั้งห้าองค์เช่นเดียวกัน แล้วขอเรียนเชิญกราบไหว้นมัสการพระบรมสารีริกธาตุอยู่ในกระจกหลวงที่สุดโลกลอยน้ำบางปะกง อันนี้คือตรงข้ามกับพระโบสถ์หลังมันจะต้องเรียนเชิญครับ สำหรับเคลื่อนที่ประกาศขอพรพระสารีริกธาตุที่รักษาองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าในสมัยพุทธกาล
ไปเดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวเราจะกลับกันแล้ว ตอนนี้ก็บ่าย 3 โมงกว่าๆเอาล่ะทุกคนเดี๋ยวเรากลับกันแล้วนะคะ เพราะว่าแวะมาไหว้พระ แค่นั้นนะคะ ตอนนี้ก็บ่าย 3กว่าๆคนก็ไม่เยอะเท่าตอนเช้านะคะ แต่ว่าพวกของขนมผลไม้อะไรเงี้ยมันก็เริ่มหมดแล้ว ที่จอดรถมีเยอะนะคะ มีหลายที่ มันก็จะมีป้ายบอกทางตลอดว่ามันมีเป็นที่จอดรถ เสียงดังเลยนะ
เนื้อเหลืองข้างในมันเหลืองแล้วอย่างเงี้ยกลมๆอ้วนๆอย่างเงี้ย
มาตามหามะม่วงอันนี้นะ
อร่อยมาก เนี่ยอย่างเงี้ย
ไม่ชอบเบียร์ เนี่ย มันชื่อมะม่วงสายศึกนะอร่อย
เนื้อเป็นอย่างเงี้ยข้างในอร่อยมาก 65 บาท
ได้ร้อน เอาล่ะทุกคนวันนี้ก็เที่ยวใกล้ๆกรุงเทพวันนี้ก็เป็นที่ฉะเชิงเทรานะคะ ก็จะเป็นตลาดน้ำคลองสวน100ปีกับ มาไหว้พระที่วัดสมานนะคะ แต่ตอนนี้เดี๋ยวเราก็กำลังจะกลับแล้ว บ่าย 3:30นะคะ ฉะเชิงเทราอ่ะไม่ไกลจากกรุงเทพนะคะ สามารถแบบมา one day trip ได้มีที่เที่ยวอีกหลายที่เลย แต่ว่าวันนี้พามาแค่2ที่ก่อนนะคะ เดี๋ยวครั้งหน้าเราจะพาไปที่ไหนกันเดี๋ยวมาคอยดูกันนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่มาติดตามเพิ่มแล้วก็ดูคลิปนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ แล้วก็ขอบคุณมากๆเลย